กลับมาพบกันครับ วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังนะครับ บทสรุป 9 คู่ประจำวัน 9 ตัวที่คัดมาแล้ว วันนี้ก็จะมีฟุตบอลรายการสโมสรที่ต้องบอกว่ามันก็แตกต่างกันหลายรายการนะบอลมาเลอย่างเงี้ยนะครับบอลบราซิลบอลถ้วยไปจนถึงบอลลีกเล็กๆของยุโรป ข้อมูลคัดมาเรียบร้อย แล้วก็ตัวเน้นจัดให้ในกลุ่ม ก็จากทั้ง 9 คู่เนี่ยมี 2 ตัวที่ผมมองว่าทำกำไรได้ในวันนี้นะครับ จัดให้ในกลุ่มเลยตัว VIP เดี๋ยวกดรับในลิงก์ได้นะครับ มาดูทีละตัวครับ ตัวแรกเป็นบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกลีกนี้ยิงกันเยอะอยู่แล้วนะครับ IA อาคาเนสกับไบดาบิกไบดาบิกเหนือกว่า 1 ชั้น คู่นี้ทัศนะไปทีมเยือนไบดาบิกครับ ในกลุ่มของเราก็จะมีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมด้วยสำหรับคู่นี้ก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะ ก็คือพิมพ์ว่าใครจะชนะคู่นี้นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทีมงานครับ จากนั้นก็รอรับเสื้อฟุตบอลได้เลย ทรรศนะเนี่ยไปไบดาบิกนะครับ แล้วก็ 1 ทุ่ม 15 ครับ บอลมาเลเซียซูเปอร์ลีกยาโฮดารูทัสซิมบอลยักษ์ใหญ่ของมาเลเจอกับปีนัง บอลหนีตกชั้น เรทมาให้ยาโฮดารูทัสซิมเหนือกว่า 4.5 ครับ คือ 4.5 นี่ต้องชนะ 5 ประตูขึ้นไป มันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะปีนังเนี่ยมาอุดแน่นอนแล้วตามรายงานเนี่ยยาโฮดารูทัสซิมอาจจะ rotation ทีมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วยิงไม่เกิน 4 ประตูครับ น่าเชียร์ปีนังนะครับ UAE Pro League ครับ อิติฮัดคาบ้าเจอกับอาวาดา อาวาดาบุกไปเหนือกว่า 0.5 เหนือกว่าด้วยฟอร์มนะครับ แต่ว่าทางเจ้าถิ่นเนี่ยช่วงหลังเนี่ย เกมรับดีขึ้น โดยเฉพาะปีนี้นะครับ ดูแล้วเกมรับเนี่ยน่าจะยื้อกับอาวาดาได้ และเรทไม่ได้วิ่งมากจนน่าเกลียด เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้มันมีสิทธิ์จบเสมอได้ครับ ให้เชียร์เจ้าถิ่นคาบ้านะฮะ บอลถ้วยสวีเดนนัสโยเจอกับฮักเคนครับ เป็นการเจอกันของบอล ดิวิชั่น 1 ก็คือลีกสูงสุดอย่างฮักเคนกับทีมจากดิวิชั่น 4 ปัจจุบันก็คือดิวิชั่น 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรทเนี่ยมันยังไม่มาเลยครับ ดูแล้วเนี่ยมียิงทะลุไปไกลได้เลยครับ คือมันสามารถจบแบบเวอร์ๆได้เลยสำหรับบอลคู่นี้ เพราะว่าฮักเคนเน้นรายการนี้มาก เห็นได้จากการคว้าแชมป์2จาก 3 หนหลังสุดในรายการนี้นี่แชมป์เก่าด้วยนะครับ ดูแล้วเกมนี้ ชนะแน่นอนครับ และชนะขาดด้วยให้เชียร์ฮักเคนครับ UAE Pro League ครับ เอาอาลีดูไบเจอกับบานิยาสครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมเลือกเป็นตัว VIP ครับ คู่นี้เรทเนี่ยมันจะมาเอาอาลีดูไบเหนือกว่า 1.25 ตัวเน้นครับ จัดให้ในกลุ่มนะครับ แล้วก็ บอลรายการเดียวกันครับ UAE Pro League คอฟักเคนเจอกับอัลซาจ้า เป็นอัลซาจ้าเหนือกว่า 0.5 คู่นี้น่าเชียร์เจ้าบ้านมองว่าพลิกได้นะครับ เพราะว่าเจ้าถิ่นเองเนี่ยก็ช่วงหลังนี่ก็คือเกมรุกเกมรับเริ่มดีขึ้นนะ ส่วนอัลซาจ้าเนี่ยได้สถิติเก่าๆครับ มองว่าพลิกได้ครับ กับเรท 0.5 ให้เชียร์เจ้าถิ่นคอฟักเคน บอลดิวิชั่น 1 เดนมาร์กโฮโบรกับลิงบี้ ลิงบี้เหนือกว่า 0.5 น่าเชียร์โฮโบรครับ ฟอร์มคือตอนนี้ลิงบี้ดีกว่าแค่อันดับ แต่ถ้าไปดู head to head บอลคู่นี้เกิน 50% จบเสมอ แล้วก็ตอนนี้โฮโบรกำลังมั่นใจเลย เล่นในบ้านด้วยนะครับ นี่เป็นจังหวะที่สวยมากครับ เพราะเรทครึ่งชั้นเสมอได้แล้วก็ได้เฮดเต็มๆ เชียร์เจ้าถิ่นโฮโบร บอลโคปาบราซิลบอลถ้วยบราซิลคูเซโรกับแอดมิเนโร คูเซโรเหนือกว่า 0.25 ชนะมา 2-0 แล้วนะครับเกมนี้แพ้ได้1ประตูผมมองว่าแพ้ครับเผลอๆเสมอคือมีอยู่2หน้าไม่เสมอก็เป็นทีมเยือนชนะลูกหนึ่ง ด้วยแท็กติกนะครับเพราะว่าหากดูจากเกมแรกที่ชนะ 2-0 ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นดีนะสำหรับคูเซโรน่าเชียร์แอดมิเนโรครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับโบตาโฟโกเหนือกว่าทางวาสโกดากาม่าอยู่ที่ 0.75 คู่นี้เป็นตัวเน้นอีกตัวหนึ่งประจำวันนี้ครับ ก็นี่คือทั้งหมด9คู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วครับ